ไม่ได้ใส่บาตรนะ
ครับ
ใส่กะละมังใบใหญ่สมัยทันแหละกะละมังซักผ้าอลูมิเนียมอ่ะ
อืม อาฮะๆ อาๆอืม
อ่าเต็มเลยเต็มเลยแล้วก็จะมีแบบเอามาใส่บาตรตั้งไว้ คือใครจะเอาเท่าไหร่ก็เอาแล้วก็หยอดตังค์คือไม่มีกะเกณฑ์ราคากันตะปุดเล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
อ๋อ เออ
ตะปุดเนี่ยแกก็เอาพระทั้งหมดเนี่ยไปกับรถฉายาด้วยแล้วก็ประกาศบอก
ๆ อืม
แล้วก็ไม่ใช่ตะปุดคันเดียวกันบอกว่าเพื่อนแกทุกคันก็เป็นแบบนี้หมด
อืม
มันก็เลยกลายเนี่ยชุกนั้นเนี่ยเป็นยุคยุคที่ว่าอาจารย์ทีมเนี่ยโฆษณาประชาสัมพันธ์วัดช้างให้ได้การโฆษณาประชาสัมพันธ์วัดช้างให้จากหนังหนังของลึกกองทุน
อ๋อ
อ่าในเขตพื้นที่อะไรเงี้ย
อะฮะ
เริ่มมีชื่อเสียง
อืม
แต่มามีชื่อเสียงแบบจริงจังเปี้ยงป้างเลยเนี่ยก็ตอนที่พระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรหรือพระองค์ชายใหญ่เนี่ยลงมาสร้างพระ
อืม
อ่าลงมาสร้างพระและอีกจุดอีกจุดหนึ่งนะที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้
ครับ อืม
การเชื่อมกันระหว่างอาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ย
อืม
อ่าอาจารย์ทิมวัดช้างให้กับพระองค์เจ้าเฉลิมพลเนี่ย
ครับ
อ่าโดยจริงๆเนี่ยโดยผ่านอาจารย์นำ
อืม
อ่าอาจารย์นำอ่าโดยผ่านอาจารย์นำในยุคนู้นนะ
อืม ครับ
แต่ผ่านคำบอกเล่าจากอาจารย์นำเฉยๆ
อืม
แต่คนที่ดึงพระองค์เจ้าเฉลิมพลมาทำจริงๆเนี่ยคือพระครูไพโรจน์ศาสนกิจอ่าเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสในยุคนั้น
อ๋อ
อ่าซึ่งท่านเนี่ยเข้าวังบ่อย
อะฮะ
อ่าแล้วก็มาเจอกับพระองค์เจ้าพระองค์ชายใหญ่แล้วก็แนะนำพระองค์ชายใหญ่ให้ให้ให้ลงมาทางใต้และตอนนั้นอ่ะอ่านั่นแหละคราวเนี้ยในยุคนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นยุคเฟื่องฟูของวัดช้างให้ในปีศูนย์ห้า
อืม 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 อืม
จุดนี้แหละผมก็เลยเอาพิมพ์ศูนย์ห้าขึ้นมาทำอ่าเพราะผมมองว่ายังไงวันหน้าเนี่ยคือถ้าเราจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของวัดช้างให้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มันต้องในปีศูนย์ห้าที่มีเชื้อเจ้าอย่างพระองค์ชายใหญ่เนี่ย
อืม
มาร่วมสร้างพระ
ครับอืม
อ่าแล้วก็ หลังจากนั้นมาก็เลยได้กลายเป็นอาจารย์ทีมเนี่ย fever
อืม
เพราะว่าพระองค์ชายใหญ่เนี่ยท่านมีสื่อมีอะไรในตัวท่านเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ลงไปในหนังสือพิมพ์
อืม
แล้วก็เหมือนกับท่านเนี่ยพระองค์ชายใหญ่เนี่ยอ่าเป็นเหมือนกับอ่าอะไรเนี่ยเป็นเหมือนกับกรมหลวงชุมพรอ่ะ
อืม ครับ
อ่าก็คือท่านเนี่ยเป็นคนชอบไสยศาสตร์
อา
และท่านก็ชอบสร้างพระ
อา
อย่างหลวงพ่อแช่วัดตากล้องท่านก็สร้างหลวงพ่อเงินท่านก็สร้างแล้วสร้างหลายที่มากเลยที่ไหนไม่ดีท่านก็ไปหมดอ่ะเพราะท่านเป็นคนที่ชอบเหมือนกรมหลวงชุมพร
ครับ อ๋อ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นพอพระองค์ชายใหญ่ให้การยอมรับเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการันตีได้อ่าว่าแน่
อืม อืม
แต่ตอนนั้นนะอาจารย์ทิมเนี่ยเป็นพระที่อายุน้อยที่สุดในวง
อื
ที่พระองค์ชายใหญ่ไปเลย
ม อา ฮะ ๆ ๆเออ
อ่านั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นที่ยอมรับแบบพิสดารอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าท่าน
อ่า
ท่านละสังขารก็ ห้าสิบแปด เองนะ
ใช่ใช่อายุน้อยมากตอนไหนนั้นอาจารย์อาจารย์ทิมอายุน้อยสุด
เออ เออ
ในเกจิทุกองค์ที่พระองค์ชายใหญ่ไป
อ๋อนะครับ
อ่าแต่ว่าเราเพราะนั้นปีศูนย์ห้าเนี่ยมันเป็นปีที่เฟื่อง